แผนแม่บทการขุดลอกเพื่อพัฒนา ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาตอนล่างจะมี การดำเนินการขุดลอกอยู่ โครงการดังกล่าวนะครับ อย่างไรก็ตามในการศึกษาก็ได้มีการดำเนินการเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับก็แรกก็คือ เราเริ่มแล้วเสร็จและคราวที่แล้วเรามาประชุมในเรื่องของ ก็ประกอบด้วยสถาบันวิจัยและการศึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ความเห็นนะครับ
และกรมเจ้าท่าที่ได้ให้ความสำคัญ ในการพัฒนาทะเลสาบสงขลามาอย่างต่อเนื่อง จึงผลักดันให้เกิดโครงการ งานศึกษาเพื่อจัดทำแผนแม่บทการขุดลอกเพื่อพัฒนาทะเลสาบสงขลาตอนล่าง ซึ่งคณะที่ปรึกษาก็มีทั้งหมดห้าหน่วยงานด้วยกันนะครับ ก็คือทางสถาบันวิจัย และให้คำปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นี้ขอถือว่า เป็นจุดสงขลา จริงๆแล้วทะเลสาบสงขลานั้นก็คงไม่ใช่เฉพาะผู้ที่ได้รับประโยชน์จากทะเลสาบสงขลาเช่นเดียวกันเหมือนกันแต่เผอิญก็อาจจะอยู่พื้นที่ไกลไปสักหน่อยแต่ว่าการศึกษาเพื่อจัดแผนจัดทำแผนแม่บทการขุดลอกเพื่อพัฒนา
ปัจจุบันทะเลสาบสงขลาตอนล่างตื้นเขิน มีสภาพไม่เหมาะต่อการเจริญเติบโตของสัตว์น้ำ กอบกับมีการเพิ่มจำนวนโพงพางและไซนั่ง ที่ปัจจุบันมีจำนวนเกินกว่าความสามารถในการขยายและแพร่พันธุ์ของสัตว์น้ำตามธรรมชาติมาก นอกจากนี้คุณภาพน้ำใกล้พื้นที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอยู่ในเกณฑ์เสื่อมโทรม เกิดมลพิษสะสมในทะเลสาบสงขลาตอนล่าง การระบายน้ำในลุ่มน้ำทะเลสาบไม่สอดคล้องกับลักษณะตามธรรมชาติ ซึ่งพิจารณามาจากร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ของปริมาณดินชั้นบน ที่มีน้ำหนักต่อหน่วยปริมาตรของชั้นร่องใน ใต้สะพานติณสูลานนท์และร่องน้ำร่องกลาง ตลอดระยะทาง สิบสาม กิโลเมตร ปรับระดับช่วงใต้สะพานโดยวิธีราบเป็นระยะทาง หนึ่งจุดศูนย์แปด กิโลเมตร การขุดลอกโดยเริ่มจากร่องน้ำธรรมชาติบริเวณสะพานปลา จนก่อนถึงสะพานติณสูลานนท์
ชุมชนต่างๆนะฮะที่มาที่อยู่บริเวณรอบทะเลสาบสงขลาตอนล่างนะครับนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะผมจะขออนุญาตทั้งสามท่านนะครับนะจะไล่
สองปีแล้วนะครับสองปีซึ่งจะเสร็จสิ้นโครงการ มีการประชุมอีกหนึ่งครั้งนะครับนะเพราะฉะนั้นในครั้งต่อไปก็ เรียนเชิญไว้ล่วงหน้าเลยนะครับว่าอีกครั้งหนึ่งครับนะที่จะเสร็จสิ้นโครงการนี้ จ้างนะครับในการขุดลอกต่อไปนะครับดังนั้นวันนี้ก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ดังนั้นจะขอขออนุญาตให้ที่ประชุมใช้เวลาดู
งานที่นั่งอยู่บนเวทีนะครับท่านอาจารย์ว่าอย่างนั้นท่านขอเชิญท่านก่อนซึ่งแทนอาจารย์สุทัศน์นะครับอาจารย์สุทัศน์ศรีสกุลนี่บอกว่าท่านขอนั่งรวมทั้งการออกแบบนะ
มีส่วนได้ส่วนเสียเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะในเรื่องของทัศนียภาพที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยถ้าเรา